ค่ะตอนนี้พวกลินก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ เดี๋ยวลินจะพาดูห้องพักนะคะว่าสวยประมาณไหนนะคะ ก็คือเป็นบ้านบ้านเป็นหลังนะคะ แล้วก็มีทุกอย่างเลยนะคะ ก็สะดวกสบายมากเลยนะคะ เดี๋ยวตามลินมาเลยค่ะ มาดูพร้อมกัน นี่ก็จะเป็นทางเข้ามานะคะ ทางเข้าประตูนะคะอ่านี่ก็จะเป็นกระจกสวยงามมุ้งมิ้ง มีทีวีให้ดูด้วยนะคะ มีเด็กน้อยหนึ่งคนด้วยนะคะ เปล่า อันนี้คือลูกของลินเอง ลูกชายนะคะ อันนี้เป็นห้องห้องนั่งเล่นนะคะ เดี๋ยวให้เป็นดู เริ่มวางของแล้วก็จะแบบว่า um, I want to do um, place as well มีโต๊ะ อันนี้ฝั่งนี้ เดี๋ยวทางขึ้นข้างบนนะคะมีกางเกงน้องน้องฉี่ราด อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะนั่งเล่นนะคะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็ William need to be careful ดอกไม้สวยงามมุ้งมิ้งนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องครัวค่ะ ก็นี่นะคะห้องครัว ก็จะเหมือนบ้านเราเลยนะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะเครื่องทำกาแฟ กาน้ำร้อนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เหมือนเช่าบ้านเป็นหลังนะคะ จานชามไมโครตู้อบอะไรอย่างนี้นะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะก็อย่างนี้นะคะใช้ก็ใช้ได้ใช้แล้วก็ค่อยล้างให้เขานะคะเดี๋ยวตามนี่เป็นถังขยะดอกไม้สวยงามมุ้งมิ้ง เดี๋ยวตามลินมาขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ ว่าประมาณไหนนะคะเดี๋ยวไปดูห้องน้ำก่อนแอบถ่ายรูปตัวเอง <laughs> นี่ห้องน้ำนะคะ เพิ่งปิดปิดผ้าม่านเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าข้างนอกมองเข้ามาเห็นนะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็เหมือนบ้านเรานะคะ ก็จะมีอ่างอาบน้ำ shower นะคะ เดี๋ยวตามลินมาดูห้องห้องนอนค่ะ นี่วิลเลียมเสียงวิลเลียมนะคะ วิลเลียมเข็นกระเป๋า นี่ก็แบบว่าที่แขวนเสื้อผ้านะคะ นี่ก็จะเป็นวิวด้านนอกฝั่งนู้น นี่ก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ดีค่ะ นี่แอบถ่ายตัวเองก่อน นี่เลนจะบอกว่าอันนี้เป็น Snowdon นะคะ Snowdon ก็คืออ่าเป็นภูเขานะคะ ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ Snowdonia National Park นะคะ ซึ่งเป็นภูเขาที่แบบว่ามีความแบบว่ากว้างมาก ใหญ่มากนะคะ เป็นที่รู้จักตั้งอยู่ที่เวลนะคะ นี่ ของลินอยากขึ้นไปเที่ยวมากเลยนะคะ
ค่ะ part นี้ลินให้ดูห้องพักนะคะอ่าอย่าลืมติดตาม part ต่อไปนะคะว่าวิวจะสวยหรือเปล่านะคะอ่าแต่ที่ลินอ่านมาดูรีวิวมาก็สวยนะคะลินจะพยายามเก็บบรรยากาศมาให้ชมนะคะ อย่าลืมนะคะอ่า part นี้บ๊ายบายค่ะ